สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พี่โจมาอยู่ที่สวนผักนะคะ พี่โจจะมาอัปเดตผักที่พี่โจปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ผักที่พี่โจปลูกไปนะคะ ถั่วลันเตาจะขึ้นเยอะเลยค่ะ ส่วนถั่วแขกเนี่ยก็จะมีตายบ้างนะคะ มันก็ขึ้นติดกันอยู่นะคะ พี่โจก็เลยจับมาปลูกใหม่ให้มันห่างกันนิดนึง ถั่วลันเตาเนี่ยก็จะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แทบจะไม่มีต้นตายเลยนะคะ พี่โจก็เลยแบ่งปลูกนะคะ เป็น3แถว แล้วก็ย้ายไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ปลูกสลัดกับปาปริก้านะคะ นี่ค่ะ พี่โจแบ่งออกมาปลูก อันนี้นะคะ เพราะว่าผักสลัดกับปาปริก้าเนี่ยนะคะ ไม่ขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็มีเมล็ดอยู่นะคะ เจ้าถั่วลันเตานี้นะคะ คุณผู้ชม มันจะให้ผลผลิตตลอดเลยนะคะ สามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองไปปลูกดูนะคะ เดี๋ยวพี่โจจะให้ดูสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แปลงนี้จะสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าออกดอกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีดอกสีขาวๆแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะงามค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม แปลงผักน้อยๆของพี่โจอันนี้แอปเปิลค่ะคุณผู้ชม มีอยู่4ต้นค่ะ กำลังออกดอกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่ป่านะคะ ลูกมันจะเล็กๆค่ะ มันจะชอบขึ้นตามหินเนี่ยค่ะคุณผู้ชม หินแล้วก็มีมอส ซากุระโรยแล้ว วันนี้พี่โจ๊กก็มาอัปเดตแปลงผักนะคะ ให้คุณผู้ชมดูค่ะ นะคะ ก็คุณผู้ชมก็ลองไปปลูกดูนะคะ เจ้าถั่วลันเตาเนี่ยจะปลูกง่ายอยู่ค่ะ นะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ขึ้นแล้วนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ